สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับที่ มีความสงสัยนะครับแล้วก็ถามเข้ามานะครับว่าการถ่ายคลิปวิดีโอในแนวตั้งนะครับทำอย่างไร เวลาที่เราอัปโหลดลง YouTube แล้วให้ ได้รูปภาพเต็มจอนั่นเองนะครับซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้นะครับ เราก็ ไปตั้งค่าเป็นขนาดของภาพนะครับเป็น9:16นะครับซึ่งปกติแล้วเราจะใช้ภาพที่ 16:9 นะครับ ในแนวนอนเพื่อจะอัพลง YouTube นะครับแต่ เรานี้ก็เปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะครับก็ใช้เป็น 9:16 นั่นเองนะครับ ก็ไปตั้งค่าในแอป KineMaster ได้เลยนะครับซึ่งก็จะมีขนาดให้เรา เลือกนะครับเราก็เลือกที่ 9:16 นะครับก่อนที่จะไปตัดต่อแล้วก็ Export โครงการนะครับที่เราตัดต่อนั้นแล้วก็ไปอัปโหลดลง YouTube นั่นเองนะครับเพียงเท่านี้นะครับง่ายๆนิดเดียวนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะทำได้ทุกคนครับผมนะครับขอบคุณมากครับ